เมนูนี้ก็ FC ขอมานะครับ อยากได้ข้าวผัดแบบโต๊ะจีนนะครับ นี่นะครับก็จัดข้าวผัดกุ้งครับ กุ้งเพียบเลยข้าวผัดนี่ก็จะเป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่งนะครับถ้าหน้าร้อนนี่เดี๋ยวข้าวจะบูดง่ายก็เอามาผัดกินกันได้ เช้าเย็นๆเลยนะครับ ข้าวที่ใช้นี่ต้องเป็นข้าวสวยที่เย็นแล้วนะครับ กุ้งเนี่ยเอาไปผัดกับข้าวเลยเดี๋ยวก็จะแฉะนะครับ เราก็จะเอามาลวกก่อน น้ำเดือดแล้วนะครับเราก็จะลวกกุ้งพอตึงๆ พอตึงๆก็คือยังไม่ต้องสุก 100% นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะเอากุ้งเนี่ยไปผัดอีก แต่ที่เราลวกก่อนเพราะว่าเวลาไปผัดเนี่ยเดี๋ยว เขาจะแฉะนะครับ ข้าวจะทำให้ข้าวแฉะ นี่นะครับ ก็พอตึงๆก็แบบนี้นะครับแค่นี้พอแล้วลวกด้วยไฟแรง โอเค เสร็จแล้วเราก็จะมา แช่ในน้ำเย็นนะครับ เพื่อเป็นการ น็อกเขาให้เขายังเด้งกรอบดึงดังอยู่ แบบนี้ น้ำมันนี่เป็นน้ำมันหมูนะครับ ไข่ไก่นะครับ ใส่ไปเลย ข้าวผัดโต๊ะจีนแบบนี้นี่ก็จะไม่ใส่ กระเทียมนะครับ ไม่ใส่ ไข่น้ำไปเลย กลิ่นน้ำมันหมูนี่ก็หอมมาก ต้องการให้ไข่เนี่ย เคลือบข้าวนะครับ ก็ ไม่ต้องรอให้ไข่สุกเราก็จะใส่ข้าวลงไปเลย แบบนี้ ข้าวสวยที่เย็นแล้วนะครับแล้วก็บี้บี้บี้ ก็ ช่วงนี้ข้าวยังแฉะอยู่นะครับนี่เพราะว่า ไข่เขาอะ ยังไม่สุกตอนนี้จะทำให้ไข่ของเราเนี่ย เคลือบข้าวก่อน เดี๋ยวเราก็จะผัดไปเรื่อยๆให้ข้าวเขาล้วน เป็นเม็ดๆเลยนะครับ ในการใช้ให้ข้าว ล้วนนี่นะครับ ก็ต้องใช้ไฟแรงไฟแรงเลยนี่อย่างเงี้ย แล้วก็จะผัดด้วยไฟแรงเนี่ย ให้ข้าวของเราเนี่ยล้วนเป็นเม็ดๆเลย อ่ะเอาต่อนะ ต้องวางครับเมื่อย นี่นะครับข้าวของเราก็ล้วนมาเป็นเม็ดๆๆเลยแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะใส่กุ้งนะครับ กุ้งใส่ลงไป การปรุงรสนี่ก็ใช้เกลือนะครับ เกลือ แล้วก็ น้ำตาลทราย ใส่ไปเยอะๆหนึ่งนั่นแหละ ขาดไม่ได้ก็จะเป็นซอสปรุงรสนะครับ ใช้ซอสปรุงรสฝาแดงตาภูเขาทองนะครับ นี่นะครับสูตรเข้มข้น แล้วก็เร่งไฟแรง เสร็จแล้วก็เร่งไฟแรงนะครับเขย่าต่อ สุดท้ายก็เป็นต้นหอมซอยนะครับ ต้นหอมซอย เขย่าต่อ นี่นะครับร่วนๆ แห้งๆร่วนเป็นเม็ดๆเม็ดๆอย่างนี้เลยนะครับ ข้าว ใช้ได้แล้วพอเลยนะครับปิดไฟ เสร็จแล้วก็ตักใส่จานนะครับ นี่นะครับจะเห็นข้าวของเรานี่ ร่วนมาเป็นเม็ดๆเม็ดๆเลยนะครับ แบบนี้เลย ข้าวผัดกุ้งโต๊ะจีน พร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ นี่นะครับ ไข่เคลือบข้าว แล้วก็ข้าวร่วนซุย เป็นเม็ดๆแบบนี้ นี่นะครับ มาพร้อมกับ น้ำปลาพริก มะนาว ต้นหอม ข้าวผัดกุ้งโต๊ะจีนขึ้นโต๊ะ พร้อมรับประทานแล้วครับ นี่ก็จะเป็นเด็กชายนินจานะครับไม่ใช่เด็กชายปาเม่ นี่ครับก็ ตักใส่จานของตัวเองนะครับ นี่ครับข้าวผัดนี่ของเรานี่ ร่วนเป็นเม็ดๆเลยนะครับ ออกเป่าก่อนเป่าก่อนสดๆร้อนๆนะครับ กุ้งนี่ก็เอาหางออกแล้วนะครับ เอาเปลือกที่หางออกนะครับไม่ใช่เอาหางออก หนึ่งตัวหนึ่งคำไปกันไปเลย อ่ะ ตัวหนึ่งเลยเหรอ โอ้ ผมเมื่อกี้กินข้าวนำไปหลายคำครับ กินกุ้งตาม สองตัวสองคำติดเลย เป็นไงครับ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  ว้าว